โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราออกจากในสวนแคมปิ้งแล้วเนาะเรากำลังจะไปหาที่กางเต็นท์ใหม่ ซึ่งเราจะเลือกที่ที่มันแบบเข้าใกล้บุรีรัมย์มากที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวคืนวันถัดไปเราก็จะไปบุรีรัมย์เนาะแต่ยัง คิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหน เพราะว่าเน็ตในสวนตอนนี้ก็มันตรงนั้นไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ ก็เลยหาข้อมูลได้ไม่มาก เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะวางแผนว่าเราจะไปที่ไหนกันนะจ๊ะติดตามด้วยนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับกิ๊กในรายการลากแฟนเที่ยวค่ะ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้ภารกิจลากแฟนเที่ยวไม่สำเร็จนะคะ คุณแฟนติดงาน แต่ได้ตัวเด็กๆมาแทนจะวุ่นวายขนาดไหนไปติดตามชมกันเลยจ้า
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าเซเว่นนะคะเซเว่นก็คือเราจะจอดซื้อของทำกับข้าวเย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะคะ ที่ที่เราจะไปนะคะ ทุกคนขอเฉลยนะคะ เราเพิ่งได้สถานที่มาเมื่อไม่ กี่นาทีที่ผ่านมาเองก็คือปลาวาฬหลงทางนะคะ พี่เขาบอกว่าเหลือ1ที่พอดีซึ่งเป็นเต็นท์ที่ต้องห้ามเกิน 2.7 เมตร ซึ่งของเราอ่ะตัว แบ็กด็อกเราอะค่ะ 2.4 เมตรนะคะ ดังนั้นก็กางได้สบายเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำเนาะ ก็ต้องดูก่อนนะคะ ถ้าน้ำเชี่ยวเราก็จะไม่ให้เล่นนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องกระแตนะคะ เด็กในสวนเรานะจ๊ะ โอ้โห ดีใจมากนะจ๊ะ ลูกน้องก็คือ ฝานส้มโอมาให้นะคะ แล้วก็บอกว่าพี่กิ๊กเอาไว้ไปกิน ถ้ากางเต็นท์แล้วแบบเหนื่อย พี่กิ๊กก็ผ่าอันนี้แหละกินเลยแบบ เลิศมากน้อง โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปตามดูกันนะคะ ว่าปลาวาฬหลงทางเนี่ยมันจะสวยเหมือนคลิปอื่นๆหรือเปล่า แล้วมันจะมีน้ำให้เด็กๆสามารถเล่นได้ไหม ไปติดตามชมกันจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวรอพี่แบม วันนี้พี่แบมทำหน้าที่เป็นพี่สาวนะคะ ก็คือต้องพา น้องไปเข้าห้องน้ำนะคะ พาน้องไปอาบน้ำ แล้วก็ลงไปซื้อของแทนมาม่า เพราะมาม่าต้องเฝ้าน้องเนาะ ก็โตขึ้นอีกปีแล้วนะจ๊ะ ลูกสาวของเรา โอเค เท่านี้แหละ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ นี่แค่คลิปเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ทำให้แก้วหูกิ๊กนี่วิ้งวิ้งไปหมดเลยค่ะ เด็กๆอะเนาะก็มีความน่ารักซุกซนเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ กิ๊กก็มีภารกิจหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ในวันหยุด 4 วัน 3 คืนของกิ๊กนะคะ ในคืนแรกนะคะ เราก็แวะไปนอนที่ในสวนแคมปิ้ง ไปตรวจสอบความเรียบร้อย พร้อมที่จะเปิดร้านในช่วงฤดูฝนนี้แล้วนะคะ ใครสนใจสามารถ booking ได้ที่ในสวนแคมปิ้งค่ะ และคืนนี้นะคะก็เป็นคืนที่ 2 เราก็มาแวะพักที่ปลาวาฬหลงทางนั่นเอง และเช้าวันรุ่งขึ้น เราก็จะต้องเดินทางไปต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็ไปบ้านเกิดกิ๊กนั่นเองค่ะ โอ้โห ฟังแล้วดูเหนื่อยเนาะ ทั้งเด็ก ทั้งกางเต็นท์ ทั้งขับรถ สภาพจะสะบักสะบอมขนาดไหน ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้จะถึงปลาวาฬหลงทางแล้วนะคะ เราลงมาจากถนนเมนหลักเนี่ย น่าจะประมาณได้สักเกือบกิโลแล้วนะคะ แล้วก็ไปข้างหน้าต่ออีกไม่ถึงกิโลก็ถึงแล้วนะคะ ก็ตลอดทางก็จะเห็นว่าก็เป็นทางเล็กๆนะคะ บางจุดก็จะมีขรุขระบ้างนะคะ บางจุดก็อาจจะต้อง หลบกันเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ ก็อาจจะต้องมีการแอบๆนิดนึงเนาะ ซึ่งถ้ามาช่วงที่ฝนตกหนักอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นแอ่งเป็นหลุมเป็นบ่อพอสมควรเนาะ แต่กิ๊กพูดเลยนะ ถนนเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าข้างในเนี่ยก็จะต้องมีบรรยากาศที่แบบใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยค่ะ มันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันต่อเลยค่ะ ขอพูดถึงราคาที่พักเล็กน้อยนะคะ สำหรับผู้ใหญ่นะคะ กิ๊กนะคะ ราคา 300 บาทค่ะ แล้วก็น้องแบมแบมนะคะ อายุไม่ถึง 10 ขวบเนาะ ก็คืออยู่ที่ 100 บาทค่ะ ส่วนเบฟเบฟนะคะ 4 ขวบ ก็คือฟรีนั่นเองนะคะ รวมค่าเข้าพักวันนี้ก็
อ้าวมันมีทางให้จอดอ๋อนี่ไงปลาวาฬ
400 บาทถ้วนค่ะ
นั่นไงรูปปลาวาฬเห็นไหม
อินกันนะคะ ตอนนี้เราถึงแล้ว ไปเช็คอินก่อนนะ บ๊ายบาย แต่เรามีปืนกันนะครับ
พอเข้ามาถึงนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นจุดจอดรถเข็นนะคะ เลยไปเล็กน้อยก็จะเป็นจุดสูบบุหรี่ค่ะ แล้วก็เป็นห้องน้ำชายหญิงนะคะ ถ้าเรามองไปตรงๆนะคะ ก็จะเป็นทางลงไปเล่นน้ำนะคะ ส่วนขวามือนะคะ จะเป็นทางเข้าลานค่ะ ซึ่งเราอยู่ชั้นบนสุดนะคะ เราก็จะอ้อมข้างหลังป้ายไปเลยค่ะ เสียงแบมแบมหอบแรงมากค่ะทุกคน
ช่วยกวนหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ
จากใจเลยนะคะเพื่อนๆทริปนี้นี่คือหนักหน่วงมากนะคะเหนื่อยแล้วก็ต้องรีบกางเต็นท์นะคะสู้กับฝนกลัวฝนจะตกลงมาก่อนและเด็กๆเนี่ยก็อยากเล่นน้ำกันด้วยดังนั้นเราต้องรีบค่ะ
หันมา bye bye หน่อยเร็ว bye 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 กล้องหน่อย
มีนะคะ มีค่ะ มีบายบายอามาไปเสร็จแล้ว
โอเค
อันในสวนเราอะ มามาไหนชูชีพ
ภาพอยู่
ชูชีพหมามา
ฮะ
หมาไหนชูชีพ
ยังไม่ต้องไปนะ
รองเท้าล่ะคะ เธอคะรองเท้าเธออยู่ไหนคะ เดินไม่ใส่รองเท้าอีกแล้ว
รองเท้าก็อยู่นั่นไงน่ะใต้เก้าอี้น่ะ
ดูความรักน้องนะคะความรักน้อง ไปช่วยน้องหาไปว่า
ก็อย่างที่เห็นนะคะจะทำอะไรไปไหนทีก็จะวุ่นวายแบบนี้ละค่ะ
โอเคหมามาลงรับใต้รองเท้าให้น้องแล้ว
ไหน ยืนตรงริมนั้นแล้วเช็คดูดิแน่นเปล่า ยืนเรียงแถวดูสิ เช็คดิเช็คตรงนี้แน่นไหมคะ แน่นตรงอันที่สองแน่นไหมคะ อันที่สามแน่นไหมคะไอ้ตรงจิมิแน่นไหมคะ โอเคค่ะ โอเคจ้าตอนนี้เราก็พาเด็กๆนะจ๊ะมา ลงน้ำนะคะเราก็พายวนอยู่ที่เดิมนะคะ <laughs> นั่นแหละ ลูกรู้สึกไหมว่าถ้าลูกพายซ้ายมันจะไปขวาพายขวามันจะไปซ้าย โอเคเราก็วนอยู่แถวนี้แล้วค่ะ เยี่ยม นี่หมามาก็คือนั่งสบายเลยนะคะทำไมก็คือปล่อยจอย
หนูไม่อยากไปทางนั้นเรือ เอามาไม่พายเลยอ่ะ
ก็อยากให้ลูกฝึกพายไง
หนูอยากไปทางนั้น อยากไปนี่หนูอยากไป
ไหนไม่หันมาถ่ายดูกล้องหน่อยนะไอ้จ้า
หนูอยากไป
ลูกป๊าป๊า
ทางนั้นน่ะหนู
ลูกป๊าป๊าขี่สีอันนั้นเหรอ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่ถึงพายไปทางนั้น
อ๋อ
หนูอยากไป อะไรหนูอยากไป
อย่าพายไปหาคนเหรอ <laughs> แบบก็คือพายไปที่น้ำตกค่ะ <laughs> พายดีๆสิลูกพายอะไรไปขึ้นน้ำตก เอามาไม่ช่วยลูกอยากลงมันก็ปล่อยลูกลงอ่ะ
ไปได้ไหม
นะคะ เต็นท์เราน่าจะอยู่มุมตรงนั้นหรือเปล่าเต็นท์เรา ใช่ไหมทำไมเหมือนมีคนนั่งตรงเต็นท์เราอ๋อไม่ใช่หรอกเต็นท์คนอื่นแหละ โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะเมื่อกี้ไปไหนมาคะ
ไปเล่นน้ำมา
ไปเล่นน้ำมา
พายเรือได้ไหมคะ
แหม ตัวเองนี่บอกอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำไม่กล้าลงจ้า
ไปอีกปะคะ เล่นอีกไหมคะ จะไปเล่นอีกไหมคะพรุ่งนี้เช้าไปไหมคะเบเบฟ
พรุ่งนี้เช้าไปไหมเพิ่มไปนะ ม้าก็ไปนะอยู่คนเดียวนะ
หนูไม่อยากลงน้ำลึกอ่ะ
น้ำมันลึกใช่ น้ำลึกมาก พอเราขึ้นเรือเสร็จปุ๊บฝนก็เทเลยค่ะโคตรโชคดีเลย
เป็นความโชคดีของเราอย่างมากนะคะ
โชคดีสุดๆอืม
หลังจากที่เราขึ้นมาจากเรือแล้วนะคะ ฝนก็เทกระหน่ำลงมาเลยค่ะ
เรามีแค่เธอ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงนะคะ ที่เขาเล่นน้ำอยู่ใกล้ๆเรานะคะ แล้วก็จะช่วย support เราและเด็กๆตลอดเลย
นี่ มันไม่ได้หัก
หนอ
ใช่ นี่เลย มันตกกลับได้
แล้วครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวทนเปียกไปแป๊บนึงเดี๋ยวม้าฝ่า ฝนไปเอาของให้ ตอนนี้เรากลายเป็นจากนักท่อง อะไรนะผู้กางเต็นท์ผู้ท่องเที่ยวเป็นผู้อะไรนะ
คนลง
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
คนลง
แล้วใครบอกว่าอะไรนะง่วงแล้วเหรอ
นั่นนะ
ว่าไม่กินข้าวเหรอใส่จะโชว์ skill ทำกับข้าวซะหน่อย
ไม่กินเหรอแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กับหมาทำกินกันสองคนเนาะ
โอ้โหหนุ่มน้อยเรานะครับ หิวนะครับหิวข้าวแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้เราไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เรามีเด็กไปด้วยนะคะอันนี้คือเต็นท์เรานะคะตัวใหม่ วันนี้ครั้งแรกนะคะแล้วก็น้องก็สู้ฝนได้ดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะเรากาง tarp นะคะแต่ว่าที่ดีแน่ๆคือมันมืด มืดแบบมืดสนิทอะ คือมืดอะ คือดี พรุ่งนี้ตื่นสายแน่นอน เบเบบอร่อยไหมครับ เดี๋ยวมาทำกับข้าวให้กินโอเคไหมครับ ดูแสลงเลยลูก โอเค เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ทำเมนูอะไรกันเนาะ ค่ะวันนี้พี่แบมทำเมนูอะไรคะ
มาม่า
มาม่าค่ะแบบ
3 ห่อนะคะ
3 ห่อพอไหมคะ
พอค่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมาม่าอ้วนคนก่อน
อ๋อ มาม่าอ้วนคนเดียวเนาะ
ใช่
อืม บูลลี่กันสุดๆอ้วนมาทำหกอ่ะ
อะไรหกอ่ะอ๋อ ไม่เป็นไรหรอก
อ้วนไม่ยอมเทดีๆอ่ะ
ตัวฉัน
ระวังโดนนะคะ
หนูไม่ใส่ไข่
โว้ นี่
ว้าว
นี่จ้า
เดี๋ยวเราจะใส่ชีสนะคะ
เรากำลังใส่ชีสนะคะแต่ตอนนี้เราไม่สามารถแกะชีสได้
หายร้อนยังของพี่เวฟเดี๋ยวมาม่าเป่าให้เดี๋ยวรอพี่แบม
แต่มันอันนี้หายร้อนแล้ว
จิ้มได้ถ้าหายร้อนแล้วจิ้ม
หนูลองจับ
โอเค
นี่นะคะเรากำลังจะใส่ชีสลงบนมาม่านะคะ
ใส่ไปเลย วางไปเลย อีก พี่เวฟไม่เอาชีสเหรอ
เบลเอาชีสไหมครับ
ไม่เอาครับ
ชีสแบบเยิ้มๆเลยนะ
ซีแบบเริ่มเลย
ที่เผ็ดไง
ไม่ผิดชีสที่ลูกชอบกินยืดๆอ่ะ
ที่ มันยืดๆแล้วก็นุ่มๆแล้วก็อร่อย
ใช่
แต่ตอนนี้หนูคนมันหายแล้ว
ขณะที่พี่กำลังทำอาหารน้องก็โซยใหญ่เลยค่ะ มีไส้กรอกชีสเอาไหมคะ เอาไส้กรอกชีสไหมคะเบฟเบฟ
เอาชีส
เอาชีสเหรอทันเหรอ
ทันเหรอ
ถ้าทันลูกต้องเอาของลูกมาตั้งเตา
No no
no no ก็อด no no อีกทีสิ
No no
โอเคพอเนาะหมอมา
ค่ะ เดี๋ยวเรามารอกันนะคะ เริ่มเดือด นี่นางไหหลำ
ข้างหน้าหอยหลังมัน
แม่ครัวแบมแบม
ตึกปุ้ง
ไม่รู้ว่านะเราคนเราเอาขึ้นมากินเลยดีกว่าเพราะข้างล่าง
อืม
ก็คือมันอาจจะมีความยืดอยู่เห็นมาม่าเห็นไหมตรง
อืม
เส้นมาม่า
ใช่
ยุงอีกแล้วยุงยุง
ยุงตัวใหญ่มากขนาดในกล้องยังเห็นอะ ตอนนี้เราทั้งจุดยากันยุงแล้วก็เปิดพัดลมแล้วจ้ะ แต่รีบกินแล้วเดี๋ยวรีบเข้าห้อง แต่มันมีความชีสแต่ชีสเยอะมากอะ ชีสเยอะจริงทุกคน แต่ก็แอบเลี่ยนอยู่นะ
อร่อย
อะไรจัง
คนนี้อร่อยอยู่แล้วค่ะ เล่นน้ำเหนื่อย
แต่ไม่กล้าลง
<laughs> มันเป็นยังไงไหนบอกความรู้สึกดิ ทำไมลูกถึงไม่กล้าลงคะ
น้ำลึก
น้ำมันลึกใช่ไหม แล้วมันยังไงอีก น้ำมันลึกแล้วลูกก็หาไม่ถึงใช่ปะ
จะไม่กล้าลง
แต่ใดๆก็คือใส่ซูซีบด้วยนะจ๊ะ
ไม่กล้าลง
อืม แล้วลูกได้เรียนว่ายน้ำไหม ได้เรียนว่ายน้ำไหมคะ
น้องได้เรียนแล้วค่ะเรียนวันศุกร์
หรอ เรียนไปกี่ครั้งแล้วคะว่ายน้ำ
โอ้โห ประมาณ2 เดือนครึ่งเลย
หรอ โอเค ตอนนี้นะคะเด็กๆก็อิ่มเปรมปรีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปนอนกันได้แล้วนะจ๊ะ จะบอกว่าอากาศที่นี่ก็ไม่เย็นนะคะ ไม่มีลมด้วยเนาะ กิ๊กก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นแบบนี้ตลอดเลยหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่ามันควรที่จะเย็นกว่านี้นะ แต่ถ้ากลางคืนฝนตกก็น่าจะหลับสบายอยู่ค่ะ อากาศยามเช้านะคะ กับรองเท้าเน่าๆหน้าเต็นท์นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนเดินไปดูนะคะว่าจุดที่กิ๊กกางเต็นท์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของลานเนาะ ก็อย่างที่แจ้งไปตอนแรกเนาะว่ากิ๊กอยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะ ก็บริเวณทางเดินก็คือจะเป็นทางเดินที่เลาะไปด้านหลังป้ายนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพื้นต่างระดับเนาะ ตอนที่กิ๊กเข็นของขึ้นลงเนี่ยก็ลำบากพอสมควรเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตื่นสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยังเงียบๆอยู่เนาะ ก็เป็นปกติของลานกางเต็นท์อยู่แล้วนะคะ เมื่อคืนกิ๊กก็หลับสนิทมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเผลอตัวลืมนอนกรนไปดังมากแค่ไหน ก็ต้องขออภัยชาวแคมป์ข้างเคียงด้วยนะคะ กิ๊กจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า คือกิ๊กไม่เคยนอนกลางเต็นท์แบบติดกันขนาดนี้เลยเนาะ นี่เป็นครั้งแรก รู้สึกเขินๆเหมือนกันเนาะ กลัวเขาจะได้ยินเสียงกิ๊กกรนนะคะ และนี่ก็คือทางลงไปน้ำตกนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาไปดูนะคะ จุดขึ้นลงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคนกางเต็นท์เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็นท์ก็จะติดติดกันพอสมควรเนาะ อย่างที่บอกไปว่ากิ๊กไม่เคยกางเต็นท์ที่มันแบบเขาเรียกอะไรอะ สายเชือกอะค่ะ แบบติดกันขนาดนี้เนาะ นี่จ้าบรรยากาศน้ำตกตอนเช้านะคะ ทุกคนก็น่าจะกำลังหลับไหลกับบรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวกิ๊กจะไปเอาของที่รถแล้วก็จะไปอาบน้ำก่อนที่เด็กๆจะตื่นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปทำกับข้าวให้เด็กๆกินก่อน แล้วก็พาไปเล่นน้ำหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จะอาบน้ำไปเลย เดี๋ยวเราจะเก็บเต็นท์ก่อนเลยนะคะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเนาะ นี่ก็คือห้องน้ำผู้หญิงนะคะ ก็จะมีซิงค์ล้างจานอยู่นะคะ มี กระจก นะคะ มีซิงค์ล้างหน้าอยู่สองชุดเนาะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ ทั้งหมดน่าจะ 6-7 ห้องนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ แต่ก็น้องชำรุดเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ด้านในห้องน้ำแต่ละห้องก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ เป็น ฝักบัวนะคะ แล้วก็น้ำอุ่นแทบจะทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็มีชั้นวางของเต็มไปหมดเลย มีทิชชู่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดอาบน้ำกันดีกว่าค่ะ
ดื่มแล้วเหรอลูก คือตื่นมาแล้วก็กินเลย <laughs> ให้ลุงกินด้วยปะ กินไหมครับ ลุงกินไหมครับ ทำไมไม่เล่นน้ำอีกอะครับ ลูกเคยไปจมน้ำตอนไหนไหนบอกมามาสิ
น้ำไม่ได้จม
ไม่ได้จม แล้วลูกกลัวอะไรอะคะ ไม่น่ากลัวหรอก ชูชีพก็มี
ชูชีพมันทำได้นะชูชีพอะ
หืม
ชูชีพมันจมได้นะ
จมได้เหรอ ก็ลูกไม่แกว่งขาเลย ลูกตัวแข็งทื่ออย่างนั้นน่ะ
หลังขายังไง
ตีขาเหมือนที่ครูสอนว่ายน้ำไงได้เรียนว่ายน้ำยัง
ได้แล้วแต่คุณครูฝึก คุณครูตีขาให้ดูแล้ว
อ่ะแล้วลูกได้ตีตามครูไหม ได้ลองตีตามครูเปล่า
นะ
ลูกได้ตีขาตามครูหรือเปล่าคะ ทำไมลูกไม่มาตีขาที่นี่บ้างอะ ลองลงไปอีกรอบไหมไปตีขาไหม
อ่ะเดี๋ยวมามาลงด้วย
ไม่ลงก็ไม่ลงให้พี่แบมไปลงคนเดียวก็ได้ วันนี้พี่แบมเขาจะว่างค่ะ เอ้ยเขาจะว่ายน้ำข้ามคลองใช่ปะ
ไม่ต้องเส้นขนาดนั้นก็ได้ค่ะ แบบแผ่ๆอะ บีๆแผ่ๆ
เนี่ย
จะเสร็จหรือเปล่าเอ่ย เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เบบไอปิดปากด้วยสิลูก โอเคไหม ไอปิดปากด้วยนะคะผม ครับผมยัง ครับผมก่อนครับ
งำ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 
ลูกว่าปิดไฟเถอะ ไม่ว่า
ไม่เป็นไร
ปิดไฟเลย
ปิดไฟเหรอหรือเบา
ปิดเลยลูกว่าข้างล่างน่าจะสุกเพราะมันไม่ใช่ขนมปัง
มันก็ต้องร้อนนิดนึงก่อนไหนลูกก็พลิกแล้วก็เปิดดูโอเค ลองเปิดดูเลยจ้า ได้ไหม
โอ้ยร้อนแล้ว
อะไรเจ็บ
ชีสชีสชีสครับ
อุ้ยได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค ถ้าได้แล้วก็ พลิกมันขึ้นมา แล้วก็เทมันลงไปใน ชิ้นแรกนะครับ เราลองชิมนะครับผม
เราจะ
แบมแบมค่ะ แต่ชีสเยอะไม่อยู่ค่ะ อ่ะ เท ไม่ใช่เทอย่างนั้นสิคะ พลิกมันเข้าหาตัวเองค่ะ
เพ
โอเค โอเค จริงๆมันต้องพลิกอีกฝั่งหนึ่งป่ะอ้วน อ่ะวาง
มาอาจารย์
อ่ะช้อน ลองดิ
สอง
บางยำ อีกอันนึงพี่แบบไม่ใส่แล้ว
มานั่งโลก
นี่อันนี้คือกับข้าวที่เราเหลือเนาะ เราต้องทำให้หมดแล้วห่อไปกินตอนเที่ยงบนรถให้เด็กๆนะคะ เมนูต่อไปอะไรคะ มัชเมลโล่เนาะ
มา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 
โอเค
เตย
เป็นไงคะ
สนุก
สนุก น้ำลึกกี่เมตรคะ บอกป๊าป๊าหน่อยสิ
3 เมตร
3 เมตรนะคะ ขาไม่ถึงค่ะ มาก็ไม่ถึงนะคะ แต่ว่าบางจุดจะมีหินเนาะ
อันนี้มันลึกนะครับ
แต่หินก็คือมายังเหยียบไม่ถึงเลย แต่แบบแบม ไม่กลัวแล้วค่ะ มีเพื่อนค่ะ เมื่อวานก่อนลงนางก็กลัวอยู่นะ ถึงจะมีชูชีพนางก็กลัว แต่ตอนแรกก็คือโม้หนักมาก โมบอกว่าหนูเรียนว่ายน้ำมา อ้าว แล้วคนนี้ลงไหม ทำไมอะครับ
กลัวจม
กลัวจม บอกอีกทีดีว่าแบบหนูปอดครับ
หนูปวดครับ
หนูปอดแหกครับ
ปวดหู
<laughs> ปอดแหก
ปวดหน้าหูครับ
โอ้ย มัวซวยจริง ให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ นี่จ้าน้ำลึก 3-4 เมตรนะคะ ใช่ลึกค่ะ ต้องใส่ชูชีพ กลับมาเลย ต่อมแต้มต่อมแต้มด้วยชูชีพจ้ะทุกคน ไม่ได้ว่าแบบเรียนว่ายน้ำมาแล้วว่ายน้ำเป็นนะไม่ใช่ชูชีพจ้ะ อีกรอบลูกอีกรอบวนไป อีกรอบ นางก็ไปของนางได้อยู่
กลับมาครับ กลับมาครับ กลับมาครับกลับมา คุณก็กระโดดก็กระโดดเหรอ แล้วเธอ ก็โดดแบบนั้น
กระโดดเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนหมูกระโดดใช่ไหม
ก็โดด ใช่
ไหนลูกไอ้ลูกโชว์กระโดดดิ ชุบโอ้โหเก่งเหลือเกินลงไปกระโดดให้ดูหน่อยได้ไหม ลงไปกระโดดให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
กระโดดได้สองท่าเลย
เฮ้ยเก่งเก่งเออระวัง
หนูกระโดดได้สองท่า
แม่มาเป่าผมมาทำไหม
ให้พี่แหม่มเป่าผมให้ไปลูกป่ะ
มาเป่าผมมา เดี๋ยวมาใกล้ๆสายมันไปได้ถึงแค่นี้ครับ ร้อนน่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากที่ไหนนะคะ ปาวาหลงทาง
ปาวาหลงทาง
ใช่เพื่อ
เขามีคาเฟ่ด้วยนะคะทุกคน
มีไม่ใช่หรอมาไม่เห็นอะ
นั่นเขียนว่าอ๋อคาเฟ่อะ
จริงเหรอ อาจจะมีมั้ง แต่ว่ามันไม่ได้เป็นคาเฟ่แบบสำหรับนั่งจิบอย่างเดียวเนาะ มันอาจจะมีกาแฟขายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จากนี่ไปบุรีรัมย์นะคะ ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ น่าจะ 260 กิโลนะคะ เราจะพาเด็กๆไปยิงยาวไปเลย จะอาจจะจอด
ไปไหนอะครับ
แวะเติมน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไปบุรีรัมย์ครับลูก พร้อมไหมครับ ไปหายายเล็กกับตาเสมครับ
พร้อมครับ
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ไป
เราไปดูกันเลย
ลุ ย
เราไปดูกันเลยบ้านยายเล็กจะเป็นจานไหนครับ
ไปกั
ไปกันเลย ไปกันเลย Let's go
น เจ้าวันนี้เรากินเมนูเซเว่นนะคะ ของคุณแบบน่าจะข้าวผัด
หมู
หมูโบราณ ของเบเบ้เป็นข้าวผัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ข้าวผัดปู
และดูนะก็คือนั่งแบบนี้
<laughs> เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะลูก อะไรนะเมื่อกี้บอกมาว่าอะไรนะ นั่งอย่างนี้แล้วมันยังไงนะทำใจไปเหรอ <laughs>
ทำใจไปครับผม
ทำได้ไหมครับผม โอเคจ้ะ
Enjoy ครับผม
Enjoy ครับผม เดี๋ยวเราเหลือระยะทางอีกประมาณ140 กิโลได้ประมาณ
แล้วของมาม่าเป็นอะไรหรอครับ
2 ชั่วโมงก็ถึงนะคะ ของมามาเป็นผัดซีอิ๊ว
ครับซีอิ๊วครับของมาม่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับทริปปลาวาฬหลงทาง ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกับเราในทริปถัดไปได้เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ